สวัสดีครับ ผมหนุ่มวรพลจาก Newtech Tractor ครับ วันนี้เราจะมีอุปกรณ์อเนกประสงค์ชิ้นใหม่นะครับสำหรับใช้กับ Newtech Tractor เครื่องสับไม้และกิ่งไม้ต่างๆ ด้านหลังนี้สามารถต่อได้กับ Newtech Tractor ไว้ต่อได้ที่ด้านหน้าของรถเลยนะครับ การ control ด้วยระบบไฮดรอลิกนะครับดูกันนะครับว่ารถ Newtech Tractor 1 คัน สามารถกลายเป็นเครื่องสับไม้ได้อย่างไรนะครับ โดยการประกอบที่ง่ายมากครับ แล้วเดี๋ยวมาดูการใส่การประกอบและการทำงานกันครับ
การประกอบก็ไม่ยุ่งยากครับ เพียงแค่ใส่สลัก 2 อัน และสายพานเข้ากับรถไถเอวอ่อนอเนกประสงค์ Newtech Tractor เพียงแค่นี้เราก็จะได้รถไถที่สามารถสับไม้ได้ เรามาดูกิ่งไม้นี่นะครับ สามารถสับได้แบบนี้เลย อัตราการสับ 800-1,000 กิโลต่อชั่วโมงเลยครับ โอ้โห ท่อนไม้แบบนี้ก็สับได้ครับ และยิ่งติดตั้งบนรถ Newtech Tractor ที่สามารถเคลื่อนย้ายไปได้อย่างสะดวก ก็สามารถไปทำงานในจุดที่ทำงานได้เลยครับ แบบนี้ดีจริงๆ โอ้โห แบบนี้ถูกใจเกษตรกรชาวสวนปาล์มมากเลยครับ สามารถย่อยสับใบปาล์มได้ด้วยครับ ย่อยสับแบบหยาบ และสามารถย่อยแบบละเอียด เพราะเรามีช่องสับย่อยละเอียดด้วยครับ แบบนี้ดีเลยครับ การที่ Newtech Tractor สามารถติดตั้งอุปกรณ์ได้หลากหลาย เพื่อช่วยทุ่นแรงเกษตรกร และลดภาระแรงงานเกษตรกรได้อย่างดีเลยครับ
เรามาดูกันนะครับว่าอันนี้นะครับเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ แล้วเครื่องนี้จะสับยังไงนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ไม่ให้อานันต์ดู แล้วต่อไปเดี๋ยวมาดู กิ่งไผ่นะครับ กิ่งไผ่นะครับ โอ้โห สามารถทำได้อย่างนี้เลยนะครับ ย่อยได้และ สับได้ละเอียดมากๆเลยนะครับ แบบนี้ เป็นกิ่งไม้เนื้อแข็งนะครับ กิ่งไม้นะหรือจะเป็น ใบปาล์มนะครับ ก้านปาล์มนะครับ แล้วก็ตัวเมื่อกี้กิ่งไม้ไผ่ครับจะมาดูผลงานนะครับ ว่าเราจะสับได้ยังไงนะครับ อันนี้เป็นสับแบบละเอียดนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ละเอียดแบบนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลยนะครับ ออกมาทางช่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมกำไว้หนึ่งมือนะ แล้วนี่ก็เป็นแบบหยาบออกมาทางช่องนี้นะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดู สองอย่างแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็สามารถทำงานได้ทั้งสับแบบละเอียด แล้วก็สับแบบหยาบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้นะครับ หรือจะเป็นนะครับใบปาล์มก้านปาล์มต่างๆ สามารถที่จะสับได้ด้วยเครื่องสับ และใช้คู่กับ Newtech Tractor คันนี้เลยนะครับอเนกประสงค์จริงๆครับ
การติดตั้งเครื่องสับย่อยกิ่งไม้กับรถแทรกเตอร์ก็สามารถทำให้ Newtech Tractor ช่วยงานเกษตรกรได้สะดวกครับ เพราะสามารถเคลื่อนย้ายเครื่องสับไปที่จุดทำงานและโยกย้ายสะดวกครับ นอกจากนั้นก็ถอดเก็บไม่ยุ่งยากครับ เพียงแค่ถอดสายพานและสลักเพียง 2 ตัวเท่านั้น ก็สามารถยกเก็บได้ อย่างนี้สะดวกจริง ๆ เลยครับ
อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้กับช่อง Newtech Tractor รถไถเอวอ่อนอเนกประสงค์ฝีมือคนไทย จากชายผู้เรียนหนังสือเพียงแค่ป .1 อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ และได้ออกรายการ Shark Tank Thailand นะครับ ถ้าสนใจติดต่อผมหนุ่มวรพลเบอร์โทร 061 559 4626 หรือฝากข้อความเพื่อให้โทรกลับได้เลยครับ ขอบคุณที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะครับ ขอบคุณครับ